พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ และงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ ซึ่งฝ่ายภูฏานจัดถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมเพมาโกะทิมพูที่ประทับ ถึงยังบริเวณซุ้มประตูด้านทิศใต้ป้อมทาชิโชกรุงทิมพู เพื่อส่งร่วมในพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ โดยมีขบวนรับเสด็จเกียรติยศ หรือขบวนชิปเร็ว เดินนำหน้ารถยนต์พระที่นั่ง ซึ่งเคลื่อนอย่างช้าๆ ไปยังประตูทางเข้าทิศเหนือของป้อมทาชิโช ระยะทางประมาณ 450 เมตร ขบวนชิปเร็วเป็นขบวนแห่ของบรรพชิต ผู้นำด้านจิตวิญญาณ เจ้าหน้าที่ระดับสูงและนักดนตรี ซึ่งจัดขึ้นในโอกาสสำคัญของภูฏาน เช่น การรับเสด็จพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ ข้าราชการ และแขกระดับสูง เพื่อชำระล้างเส้นทางให้แก่แขกเกียรติยศ มีนัยยะทางจิตวิญญาณ เป็นการขจัดอุปสรรคและพลังงานเชิงลบ สร้างสมดุลและความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้เข้าร่วมและสถานที่ และมีนัยยะทางสังคมและการเมือง เป็นการแสดงความเคารพต่อบุคคลสำคัญ สำหรับป้อมทาชิโชเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าป้อมแห่งกรุงทิมพู เป็นที่ตั้งของสำนักพระราชวัง สถานที่ทรงงานของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน และหน่วยงานราชการบางส่วน รวมทั้งเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธี และการจัดกิจกรรมสำคัญทางศาสนา เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน พิธีต้อนรับพระราชอาคันตุกะ และพิธีถวายพระราชสารตราตั้ง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงประตูทางเข้าทิศเหนือของป้อมทาชิโช ทรงพระดำเนินไปยังลานพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการภายในป้อมทาชิโช โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงรอรับเสด็จที่ทางเข้า โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน เสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงยืนด้านขวา กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงชาติของราชอาณาจักรภูฏานตามลำดับ พร้อมกันนี้ผู้บังคับกองทหารเกียรติยศกราบบังคมทูลรายงานและกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินตรวจแถวกองทหารเกียรติยศเป็นภาษาซงคาซึ่งเป็นภาษาราชการของภูฏานแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานไปยังแกรนด์คุนเรฮอลล์ซึ่งฝ่ายภูฏานจัดเป็นห้องเฝ้า ในการนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานตามพระราชอัธยาศัยก่อนทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกันบริเวณหน้าประตูห้องเฝ้า ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานเทนเดลทังโดยมีดาโชเซลิงโตบเกนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏานพร้อมภริยาดาโชทันดินดอจีประธานองคมนตรีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายภูฏานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จบริเวณทางเข้าลาน โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุกสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 4สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงรอรับเสด็จภายในลาน สมเด็จพระราชชนนี4พระองค์และพระราชวงศ์ภูฏานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระพลาที่ประทับ โอกาสนี้ทรงยืนหน้าพระราชอาสน์ในพระพลาที่ประทับวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงชาติราชอาณาจักรภูฏานตามลำดับ แล้วทอดพระเนตรวีดิทัศน์ความเป็นมาของโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานด้วยทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนจึงทรงริเริ่มโครงการเดซุงและโครงการฝึกอบรมเกียนซุงเพื่อเสริมสร้างทักษะสำหรับการดำรงชีพและการประกอบอาชีพมีระเบียบวินัยมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมและส่วนรวมเพื่อให้เยาวชนมีส่วนร่วมและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ โดยผู้เข้าร่วมโครงการเดซุงที่ผ่านการฝึกอบรมจะเรียกว่าเดซุปซึ่งจะใส่เครื่องแบบสีส้ม ส่วนเยาวชนที่ผ่านการฝึกอบรมในโครงการฝึกอบรมเกียนซุงจะเรียกว่าเกียนซุป ในการนี้ทอดพระเนตรขบวนพาเหรดโดยสมาชิกโครงการและการแสดงทางวัฒนธรรม 5 ชุดได้แก่ โจนปาเล็กโซ เป็นการรำอวยพรแบบดั้งเดิมของชาวภูฏาน ผู้แสดงแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายที่ประณีต เคลื่อนไหวตามจังหวะอันละเมียดของเบรตรา ซึ่งเป็นดนตรีพื้นบ้านของภูฏาน แสดงออกถึงการต้อนรับอย่างอบอุ่น เป็นสัญลักษณ์ถึงความปรารถนาดีจากใจจริงของฝ่ายภูฏานในการรับเสด็จ ระบำหน้ากากชานางาซัม โดยบรรพชิตฝ่ายภูฏาน เป็นการเต้นรำอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของความดีเหนือความชั่ว พิธีกรรมนี้เชื่อมโยงกับความสำคัญทางจิตวิญญาณของชาวภูฏาน จัดขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าผู้คุ้มครอง และทำให้การชุมนุมครั้งนี้ศักดิ์สิทธิ์ เสียงกลองที่ดังกังวาน สะท้อนถึงแก่นแท้ของคำสอนในดินแดนพุทธศาสนานิกายวัชรยาน ได้แก่ปัญญา ความเมตตา และหนทางแห่งความมีธรรมะอันมั่นคง การแสดงชุดจับมือกันไว้ โดยจิตอาสาเดซุป สื่อถึงมิตรภาพและความร่วมมือร่วมใจกัน ระหว่างชาวไทยและชาวภูฏาน ดังข้อความภาษาไทยที่ปรากฏในจอภาพด้านหลังการแสดง ที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสี่พระองค์ ข้อความว่า ขอให้ความสัมพันธ์ภูฏานไทยยั่งยืนยาวนาน การแสดงชุด มิตรภาพระหว่างภูฏานและไทย เป็นการแสดงพื้นบ้านของสองประเทศ โดยจิตอาสาเดซุป เช่น ฟ้อนขันดอก และรำกินรีประยุกต์ ฝึกสอนโดยครูจิตอาสาชาวไทย ซึ่งร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย เป็นการผสมผสานความสวยงามของการเต้นรำอันอ่อนช้อยและสวยงาม แฝงไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของไทยและภูฏาน สะท้อนถึงมิตรภาพอันงดงามระหว่างสองประเทศที่มีมาอย่างยาวนาน และการเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลชับเทน โดยคณะบรรพชิตฝ่ายภูฏาน ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และมีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ในการนี้เสด็จลงจากพลับพลาที่ประทับ โดยรองประธานบรรพชิตภูฏาน ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบทเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน1แผ่น จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ทรงพระดำเนินเยี่ยมประชาชนชาวภูฏานทุกเพศทุกวัย ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น ในบริเวณลานเทรนเดลทัง เพื่อชื่นชมพระบารมี โดยต่างรู้สึกปลื้มปิติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานในครั้งนี้ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปฏิสันถาร และทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ ร่วมกับสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 4 สมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน สมเด็จพระราชชนนีสี่พระองค์ และพระราชวงศ์ภูฏาน ก่อนจะประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินออกจากลานเทรนเดลทัง กลับโรงแรมที่ประทับ โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงส่งเสด็จ ช่วงค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปยังแบงเควตฮอลล์พระราชวังเดเชนโชลิง กรุงทิมพู ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน พระราชวงศ์ภูฏาน เจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายไทยและฝ่ายภูฏานส่งร่วมและร่วมในงาน ในการนี้สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ทรงเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติ ร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติ ร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน โดยงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ นับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการ หรือ State Visit เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่าย